ครับครับสวัสดีครับ
เอ้ยไม่ธรรมดา
ครับผม ครับ
มันบอกว่าไม่ใช่นะที่ถามอ่ะ มันสองร้อยกว่าบาทนะ เป็น อ่าห้าสิบบาทสี่แท่ง
ครับ
เป็นสิบบาท อีกประมาณหกเจ็ดแท่งแล้วก็เป็นบาทหนึ่งอีกหกแท่ง
อืมเดี๋ยวผมต้องดูครับ ว่าว่ามันกี่บาท เพราะว่ามันเป็นเงินสิบล้านเห็นคิดว่าเป็นเงินสิบล้านตอนนั้น
ไอ้ไอ้โทรมาเว้ย
ครับ
มันบอกว่ามีคนไปขู่มันว่าเสาร์อาทิตย์นี้ จะกลับว่าลูกน้อง ที่ทิ้งโจ๊กไปจะเอาคลิปมันมาเผยแพร่
จากการสืบสวนเชื่อว่าอดีตบิ๊กตำรวจมีการวางแผนให้คดีต่างๆที่อดีตบิ๊กตำรวจและลูกน้องถูกดำเนินคดี ส่งไปยังองค์กรอิสระเพื่อทำการไต่สวนทั้งหมด จากหลักฐาน อดีตบิ๊กตำรวจได้มีความสำคัญเฉพาะบุคคล กับเจ้าหน้าที่ในองค์กรอิสระ โดยข้อเท็จจริง เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อดีตบิ๊กตำรวจ ถูกดำเนินคดีข้อหาสมคบกันฟอกเงินซึ่งอยู่ในอำนาจการสอบสวนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลเตาปูน ได้วางแผนโดยให้ลูกน้องของตนไปแจ้งความดำเนินคดีกับลูกน้องของตนอีกคน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน โดยแจ้งความในข้อหาทุจริตต่อหน้าที่เพิ่ม อันเป็นข้อหาที่อยู่ในอำนาจขององค์กรอิสระ จากคำให้การพยาน เมื่อรับแจ้งความทั้งผู้กล่าวหาและผู้ต้องหามีพฤติการเร่งรัดให้ส่งสำนวนไปยังองค์กรอิสระและมีความผิดปกติอย่างยิ่ง ที่คนแจ้งความร้องทุกข์กับผู้ต้องหา ได้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนพร้อมกัน หลังจากนั้น อดีตบิ๊กตำรวจได้รวบรวมรายชื่อประชาชน สองหมื่น คนเศษ เพื่อยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้ตรวจสอบถอดถอนกรรมการองค์กรอิสระฐานร่ำรวยผิดปกติเพื่อต้องการให้เป็นคู่ขัดแย้งและไม่สามารถเข้าร่วมประชุมพิจารณาคดีของตนเอง ซึ่งมีข้อเท็จจริงปรากฏก่อนหน้านี้ว่า กรรมการท่านที่ถูกอดีตบิ๊กตำรวจร้องเรียนนี้ ได้คัดค้านการรับสำนวนคดีต่างๆของอดีตบิ๊กตำรวจไว้ดำเนินการไต่สวน จากการสืบสวนทำให้เชื่อว่า ได้ใช้นักธุรกิจคนสนิท ดำเนินการจัดหารวบรวมทองคำจำนวนมากโดยใช้นอมินีที่เป็นลูกน้องในบริษัทตนเอง และคนสนิทของอดีตเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระไปกระจายซื้อทองคำ เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่า กลุ่มนอมินีได้ซื้อทองคำมีน้ำหนักรวมมากกว่า สองพัน บาทโดยมีพฤติการการซื้อที่ผิดปกติ และสอดคล้องกับแผนประทุษกรรมของอดีตบิ๊กตำรวจในคดีอื่น ที่ใช้บุคคลอื่นหลายคนในการซื้อทองคำ ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อดีตบิ๊กตำรวจได้เรียกลูกน้องมาพบที่สำนักงาน แล้วให้นักธุรกิจคนสนิทที่ทำหน้าที่รวบรวมทองคำเอาทองคำแท่งให้ลูกน้องของตน พร้อมทั้งสั่งการให้นำทองคำแท่งน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบหก บาท มูลค่าประมาณ สิบ ล้านบาท ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่องค์กรอิสระโดยที่อดีตบิ๊กตำรวจเป็นผู้นัดหมายวันเวลาและสถานที่ไว้ ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำชับให้มีการถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน หลังจากที่ได้มีการจ่ายสินบนกันแล้ว เจ้าหน้าที่องค์กรอิสระได้เร่งรัดกระบวนการตรวจสอบ ให้มีมติตีตกไม่ชี้มูลอดีตบิ๊กตำรวจ ต่อมาเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระ ได้นำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการองค์กรอิสระ ปรากฏว่า มีกรรมการองค์กรอิสระจำนวนสองท่าน ซึ่งถูกอดีตบิ๊กตำรวจร้องเรียนให้เป็นคู่ขัดแย้ง ไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ แต่ในวันประชุม คณะกรรมการองค์กรอิสระบางท่านที่ต้องร่วมประชุม พบความผิดปกติ จึงไม่เข้าร่วมประชุมทำให้องค์ประชุมไม่ครบ คดีของอดีตบิ๊กตำรวจจึงยังไม่ได้รับการพิจารณา ระหว่างนั้นยังปรากฏว่ามีกรรมการองค์กรอิสระบางท่านพ้นวาระในห้วงที่ค้างการพิจารณาทำให้ต้องมีการปรับความเข้าใจกับกรรมการองค์กรอิสระท่านที่อดีตบิ๊กตำรวจเคยร้องเรียนไว้ เพื่อให้ช่วยเหลือในการพิจารณาคดี จึงวางแผนนัดหมาย พากรรมการองค์กรอิสระเข้าพบกับผู้ใหญ่ในสภา และอัดคลิปด้วยตัวเอง ซึ่งวิธีดังกล่าวบุคคลทั่วไปไม่กระทำกัน จึงทำให้เชื่อว่า จะนำไปใช้ในการแบล็กเมล แต่กรรมการองค์กรอิสระท่านดังกล่าว ยืนหยัด ไม่ทำการช่วยเหลือในคดีของอดีตบิ๊กตำรวจจึงปรากฏข่าวเผยแพร่คลิปทางสื่อสังคมออนไลน์เพื่อทำลายชื่อเสียง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และภายหลังอดีตบิ๊กตำรวจออกมารับว่าเป็นผู้อัดคลิปไว้เอง
ครับครับ ครับ
ต่อมาเชื่อว่าอดีตบิ๊กตำรวจได้ข่มขู่เจ้าหน้าที่องค์กรอิสระที่รับสินบนไป ว่ามีการอัดคลิปวิดีโอไว้ เพื่อย้ำให้เจ้าหน้าที่องค์กรอิสระ ได้กระทำการตามความมุ่งหมาย จึงปรากฏพยานหลักฐานว่ามีการติดต่อเพื่อคืนสินบน โดยมีอดีตเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระที่เป็นคนสนิทของอดีตบิ๊กตำรวจ ซึ่งเคยช่วยเหลือตกแต่งบัญชีทรัพย์สินเป็นคนติดต่อประสานงาน
ครับครับดีครับ ครับผม
เอ้ยไม่ธรรมดา
ครับ
มันบอกว่าไม่ใช่นะที่ถามอ่ะ มันสองร้อยกว่าบาทนะเป็นอ่าห้าสิบบาทสี่แท่ง
ครับ
เป็นสิบบาทอีกประมาณหกเจ็ดแท่งแล้วก็เป็นบาทหนึ่งอีกหกแท่ง
อืมเดี๋ยวผมต้องดูครับ ว่าว่ามันกี่บาทเพราะว่ามันเป็นเงินสิบล้านเห็นคิดว่าเป็นเงินสิบล้านตอนนั้น
ฮัลโหล
ครับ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 
มันไม่ตรงที่หนึ่งพูดอ่ะ
ตอนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมผมต้องดูครับพี่ผมผมผมจำจำไม่ได้ก็ต้องต้องเปิดดูในในคลิป
มันห้าสิบบาทสี่แท่ง
ครับ
นะ
ครับ
และสิบบาทอีก หกหกแท่งห้าแท่งหกแท่งแล้วบาทหนึ่งเนี่ยหกก้อนแต่ว่ามันไม่ให้นะ
อ่ะ ครับ
มันบอกว่า ต้องให้โจ๊กมาเอาไป ไอ้ทองรับมาเลย
ครับ
นะแต่ว่าไอ้เรื่องรับปากว่าจะช่วยลบคลิปแล้วอะไรพี่พี่รับปาก พี่ถือไว้อย่างเงี้ยจะได้เป็นแต้มต่อเขาไปเรื่อยๆเขาจะได้ช่วยเราไปลืมนะ
ครับ
เขา เขามาหาเรานะเพื่อมาเป็นนะ
ครับ
เราเป็นคนเอาเขามาอยู่ตำแหน่งนี้นะ
ครับ
จริงๆอ่ะเขาเรียกร้องอะไรจากเราไม่ได้เลยเขาต้องตอบแทนบุญคุณเราที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเรานะเราไม่ได้ไปไปไปเรียกเขามาเขามาหาเราขอให้เราช่วยเขานะให้เป็นนะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมเราถึงให้พาไปหาลุง
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ไปล็อบบี้คะแนนเสียงอื่นให้เขา
ครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่นะนะแต่ว่าคนมันลืมอ่ะ
ครับพี่
ลืมเรื่องลืมอดีต
ครับพี่
จะเล่าให้ฟัง โจ๊กก็โทรมาวันนี้เขามาตามว่าทองเอาคืนมายัง
ครับ ครับ
ตามยึกเลยว่า
ครับ
เขาบอกว่า ทองอะไรเอกเก็บไว้ที่สุราษฎร์ตอนที่นี้มันไปเอา
ครับ ครับ
มันก็บอกให้เราบี้ใหญ่เลยแล้วมันบอกว่ามันมันมีคลิป
ครับ
ไปขู่เขา เราก็จะบอกเลยบอกคลิปอยู่ไอ้โจ๊ก
ครับ ได้ครับพี่
ก็บอกไปเลย
ให้เขาไปลบกันเองครับ
ลูกพี่คุณมีหรือไม่เอา
ครับแกว่าไงครับพี่
รีบออกตัวเลยดีนะพี่ จะได้ไปคืนน้องกุ๊กเขาทองของน้องกุ๊กเขาผมไม่มีหรอกผมไปยืมน้องกุ๊กมา
ครับ
กลัวเราไถไงวะเราถามเลย
<laughs> ครับ
อ่า โอ้ย อ่ะเลยบอกบอกเฮ้ย เอาไปเถอะเงินของคุณน่ะ
ครับ
ผมไม่ได้สนใจหรอก ตอนนี้เนี่ยผมตกลงกับมันอย่างนี้
อ๋อ ครับ
หาเลยโจ๊กแล้วไอ้โจ๊กมันบอกว่าเอาเลยมันมั่นใจ
ครับ
คือเอกจะต้องทำงานให้ผมเรื่องหนึ่ง
ครับ
คือหนึ่ง มันจะต้องเสนอเลยในที่ประชุมเพราะขณะนี้มีข่าวลงว่ามันดึงเรื่องช่วยเหลือบิ๊กโจ๊กรับเงินรับต่อบิ๊กโจ๊ก
ครับ ครับ
ในวันศุกร์เนี่ยสมมติจะพ้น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 จากหน้าที่ปปชวันจันทร์
ครับ ครับ
เสียงจะหายไปหนึ่งเสียงเสียงที่ตรงข้ามเรา
ครับ
พอพ้นปั๊บวันวันศุกร์เนี่ยผมจะให้โจ๊กมันยื่นเรื่องไปที่โจ๊กมันเตรียมจะยื่นเรื่องแต่ผมดึงไว้ว่า
ครับ
ห้ามส่งเรื่องของของพวกเราเนี่ยกลับไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โอ้ส่งไม่ได้เลยครับพี่ครับ
นะห้ามส่งห้ามส่ง
ครับ ครับ
มันจะเล่าไปไอ้มันก็จะถือหนังสือฉบับเนี่ยขึ้นไปโวยเลยว่า เรื่องของมันเนี่ยเรื่องของพวกเราเนี่ยมันทำเสร็จแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ดึงเรื่องว่าอย่างเงี้ยมันเสียหาย
ครับ
มันโดนโจมตีมันโดนนู่นโดนนี่แม้กระทั่งมี มันจะพูดถึงขนาดว่า มีที่ปรึกษากรรมการไปต่อรองไอ้โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
ดังนั้นถ้าไม่ทำเรื่องนี้ มันจะมันจะต้องแถลงข่าว
ครับ ก็ต้องแบบนั้นเลยครับพี่ครับก็ต้องก็ต้อง
ขณะเดียว อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดกับมันผมจะพูดกับมันนี้ผมนัดมันไว้ละ
ครับ ครับ
อ่ะแต่มันก็จะบอกว่าแล้วอะไรมาเป็นแบ็ครับรองหลังว่าว่า จะไม่มีใครแทงข้างหลังมันเพราะถ้ามันซัดไปอย่างนี้เกิดมีคนไปแถลงเอาเรื่องของมัน
โอ้ ครับ
มามาพูดเนี่ยเพราะตอนนี้มันพูดกันถึงขนาดว่ารู้แล้วนะว่ารับเงินรับทองกันที่หน้าสมาคมปักใต้
อืม
มันรู้ได้ไง
ครับ
ตอนนี้หนึ่งไม่ต้องไปคิดคำนึงถึงจิตใจมันหรอกเรื่องต่อรองเราหลุดเราก็หลุดเราก็ไม่คิดจะคบกับมันอีกแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมให้เราหลุดมาก่อนเถอะ
ครับ แล้วแกก็จะคืนทองกันเหรอครับพี่
ใช่ไหม มันคืนทองมาแล้วแหละแต่ว่า
อ๋อ
ยังไม่คืนไปที่โจ๊กนั่นแหละ
ครับ
มันมาฝากไว้ที่ผมหนึ่งนะตอนนี้นะ
ครับ
ทุกคนไม่พอใจ ไอ้กับกับมันสองคนอย่างมากเลย
ครับ
เพราะไปขี่หัวเขาหมด พัฒนาไม่เอาด้วยแม็กไม่เอาด้วยเอไม่เอาด้วยสามเสียง
ครับ ครับ
ไอ้ ไอ้อะไรอ่าอะไรอัยการอีกคนเนี่ยโจ๊กบอกว่า
เพียร
มันมันมันคุยรู้เรื่อง
ครับ
และเป็นข้อกลางกลาง
ครับ
ชนะแน่ โวยเลยให้มันโวยเลยผมต่อรองกับมันแล้วให้มันโวยเลย
เอาเลยครับให้ ครับ ครับ
ให้มันโวยเลย
ครับผม
อันนี้เพื่อให้มันมั่นใจนิดหนึ่งนะ วันที่มันมาคุยกับผมเนี่ย
ครับ
ผมอาจจะยกหูหาหนึ่ง
ครับ
หนึ่งไม่ได้ไปพูดอะไรกับเรื่องนั้นเลยพูดสั้นๆว่า
ได้ครับ
ผมรับปาก
ครับ
ทำให้ผม
ครับ
ตามที่พี่พูด
ครับ
พรุ่งนี้เย็นมันจะมาคุยกับผม
ครับ
ผมก็จะยกคูหาหนึ่งเพราะผู้ผู้ไอ้โจ๊กไม่รู้เรื่องกับตอนนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
มันก็จะแต่ประโยชน์ของมันน่ะจริงๆมันจะยื่นแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วบอกเฮ้ยมึงรอให้กูคุยกับเรื่องก่อน
ครับ
ถ้ารู้เรื่องเนี่ยก็ไปยื่นวันศุกร์เพราะศุกร์เนี่ยมันจะไปวันจันทร์หน้าเองเรื่องไปตอนนี้เดี๋ยวแม่งเข้าที่ชูเดี๋ยวให้ศุกร์มันมามาซัดอ่ะ
ครับ ครับ
ต้องให้ศุกร์ไปก่อนที่
ครับ
มันก็มันก็ยังไม่ยื่น
ครับ
มันก็โอเคไงว่าเดี๋ยวมันจะรอผมว่าเจรจาเสร็จมันผมกายใช้มันยื่นพฤหัสหรือศุกร์เนี่ย
ครับ ครับ
เพราะศุกร์ไปวันจันทร์
ครับผม
มันพ้นยี่สิบห้า
ครับ
พ้นยี่สิบห้ามันไปปั๊บก็เหลือกรรมการหก
ครับ
สามสามเราก็เป็นต่อ
ครับ ได้เลยครับพี่
เพราะถ้ามันไม่กล้าเข้าคนหนึ่งก็เหลือห้า
ผมไม่ ครับ
เราชนะเลย
ครับ
กดดันว่าคนเดียวชนะเลย
ครับ
จากพยานหลักฐาน นำไปสู่การขออนุมัติหมายค้น เพื่อเข้าตรวจค้นขยายผลและหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมจำนวน สิบเอ็ด จุด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการตรวจค้นพบเอกสารการยื่นบัญชีทรัพย์สินของอดีตบิ๊กตำรวจ มีทองคำแท่งหนัก ห้าสิบ บาท จำนวน สอง แท่ง ทองคำแท่งหนัก สิบ บาท จำนวน สอง แท่ง สำเนาใบเสร็จรับเงินเกี่ยวกับการซื้อขายทองคำ เจ็ดสิบ แผ่น โทรศัพท์มือถือ และเอกสารอื่นๆ จากข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ทำให้เชื่อว่าอดีตบิ๊กตำรวจมีการสมคบกันกระทำความผิดวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน แบล็กเมล และกระทำการต่างๆต่อเนื่องมาเป็นลำดับ เพื่อให้เป็นไปตามความประสงค์ของตนให้ตนเองพ้นผิดจากคดีที่ถูกกล่าวหา จากข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่ปรากฏ ลำพังศักยภาพของบุคคลที่ให้เบาะแส ย่อมไม่อาจที่จะดำเนินการตามวิธีการที่กล่าวมาข้างต้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอนได้แต่อย่างใด นอกจากนี้ยังสืบทราบว่ามีการใช้นอมินีกระจายซื้อทองคำดังที่ปรากฏข่าวในอดีตที่ผ่านมา รวมน้ำหนักทองคำมากกว่า หนึ่งหมื่น บาท มูลค่า สี่ร้อย ล้านบาท และมีเบาะแสว่า มีการให้เงินทองกับเจ้าพนักงานหลายหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม สื่อมวลชน อินฟลูเอนเซอร์ โดยพฤติกรรมของอดีตบิ๊กตำรวจจะขอเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอพูดคุยเจรจาเสนอให้ทรัพย์สินแล้วก็อัดคลิปเก็บไว้จากนั้นจะกดดันแบล็กเมลเพื่อให้ดำเนินการตามความประสงค์ของตนเองอันเป็นการบ่อนทำลายกระบวนการยุติธรรม ทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่น กระบวนการยุติธรรมถูกสั่นคลอนจากพฤติการแบล็กเมลใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ ย่อมส่งผลกระทบต่อบุคคลและครอบครัวของผู้ที่กระทำการตามหน้าที่ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก โดยไม่ได้คำนึงถึงผู้ที่ทำหน้าที่ด้วยความสุจริต ทั้งนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องขอขอบคุณในความร่วมมือของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม สำนักงานปปช ศาลทุจริต ศาลอาญา สำนักงานอัยการและขอยืนยันว่าการดำเนินการใดๆต่อผู้กระทำผิด ไม่ว่าจะบุคคลใดก็ตาม ได้ดำเนินการตามกฎระเบียบและกฎหมายและให้ความเป็นธรรม ไม่ได้มีความขัดแย้งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เชื่อว่าทุกหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ ต่างมีหัวใจดวงเดียวกัน คือ หัวใจแห่งความยุติธรรม และพวกเราต่างมุ่งหวังเชกเช่นเดียวกัน คือ ปกป้องคนบริสุทธิ์ และให้ผู้กระทำผิดได้รับโทษ หรือว่า สังคม จะยินยอมให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นอีก